น้อมอนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญค่ะพี่น้อง ขอให้บุญกุศลที่ได้เฮ็ดมื้อนี้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะบ่ว่าพี่น้องจะคิดการใดก็ขอให้สมมุ่งมาดปรารถนารวดเร็วทันใจค่ะพี่น้อง อนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุ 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 มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับท่านปู่พญานาคราชสี่ตระกูลเนาะค่ะ อยู่วัดหลวงพี่แซม แล้วก็มาขอพรหลวงปู่สวงเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนที่จะขอพรใดๆก็ตามแต่เนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็ไปทำบุญถวายผ้าไตรแล้วก็ถวายปัจจัยเนาะค่ะ ตามกำลังตามศรัทธาของเฮาเนาะค่ะ การที่เฮาจะมีโชคมีลาภเนาะค่ะพี่น้อง สิ่งเดียวที่จะนำมาเบิกเป็นตัวเลขโชคลาภก็คือบุญเนาะค่ะ เอาบุญไปแลกเอาเนาะค่ะพี่น้อง บ่จำเป็นต้องบนบานศาลกล่าวเนาะค่ะ ให้เอาบุญไปแลกเอา บางเทื่อเฮาบนบานศาลกล่าวตามสถานที่ต่างๆเนาะค่ะ บางเทื่อเฮาก็อาจจะหลงจะลืมบ่ได้แก้บนเนาะค่ะ มันก็จะมีแนวค้างคาใจเนาะค่ะพี่น้อง มีแนวดึง มีแนวฉุดเฮาตั่วพี่น้อง ก็จะประมาณนั้นเนาะค่ะ ด้วยศรัทธาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยเดินทางมากราบเพิ่งบารมีหลวงปู่สวงเนาะค่ะ งวดที่แล้วหลวงปู่ให้สี่หกสี่เก้าเนาะค่ะ ใดๆก็ตามแต่เนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้ก็ยึดเลขวัดเขาสิงโตแล้วก็เลขบารมีหลวงปู่สวงเนาะค่ะ หลังจากพี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้แล้วเจี๊ยบก็น่าจะปล่อยเลขหลวงปู่สวงแล้วเนาะค่ะ ปล่อยตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะค่ะพี่น้อง บังเอิญบ่ค่อยมีเวลามาตัดคลิปเนาะค่ะ ยุ่งในหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นเนาะค่ะ กระต๊อบหลวงปู่สวงเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบมาทุกครั้งก็ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ บ่ว่าจะเป็นในเรื่องหน้าที่การงานการเงินเนาะค่ะ สิ้นเดือนนี้เนาะค่ะ เจี๊ยบก็มีแผนว่าจะเดินทางกลับบ้านเนาะค่ะ จังหวัดอุบลราชธานี มีโอกาสก็จะไปกราบสังขารหลวงปู่สวงเนาะค่ะ อยู่ศรีสะเกษเนาะค่ะพี่น้องก็จะประมาณนั้น เคยไปอยู่เทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ถ้าจำบ่ผิด ถ้าเว้าติดเว้าขัดเว้าบ่ถูกบ่ควรก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ อันนี้บรรยากาศรอบๆเนาะค่ะ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะร่มรื่นที่สำคัญเนาะค่ะ สะอาดสะอ้านมากค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่มองหาสถานที่ที่เงียบสงบเนาะค่ะพี่น้อง เหมาะแก่การทำบุญอีกหนึ่งสถานที่ค่ะ ที่เปี่ยมไปด้วยบุญญาณบารมีเนาะค่ะ ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วก็อ่าดวงจิตท่านปู่พญานาคราชเนาะค่ะ ด้วยใจที่ศรัทธาของลูกหลานพญานาคราช ของลูกหลานที่อยากสร้างบุญสร้างบารมีเนาะค่ะ อยู่ไสก็เกิดปาฏิหาริย์เสมอค่ะ ขอแค่เฮามีศรัทธาเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะจะพาเข้าถ้ำเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดมากะแต่งตัวให้เรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้อง ห้ามใส่เสื้อแขนสั้นแขนกุดกางเกงขาสั้นเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่ใส่เสื้อสั้นๆขาดๆเหียนๆเนาะค่ะ เพิ่นก็มีผ้าถุงเนาะค่ะพี่น้อง ไว้ให้เปลี่ยนเนาะค่ะ เพื่อความเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้อง เราจะลงถ้ำท่านปู่พญานาคราช เราก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยเนาะค่ะ เพราะว่าข้างในก็เปี่ยมไปด้วยบุญญาณบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ บารมีท่านปู่พญานาคราชเนาะค่ะ แล้วก็องค์เทพเทวาเนาะค่ะพี่น้อง เราเป็นผู้น้อยเนาะค่ะ เราเป็นเด็กผู้น้อย เราก็ต้องให้เกียรติเนาะค่ะพี่น้อง ด้วยความนอบน้อมที่เรามี อ่า นำสถานที่ต่างๆเนาะค่ะ ถ้าเราเป็นคนนอบน้อมต่อองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเห็นเพิ่นก็เมตตารักใคร่เนาะค่ะพี่น้อง ศรัทธาไผมันค่ะพี่น้อง ผู้ใดเชื่อก็ผู้นั้นได้ ผู้ใดบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ก็แค่เลื่อนผ่านเนาะค่ะ คนที่เขามีศรัทธานี่คือแบบ คือที่สุดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เขาก็ต้องเกิดปาฏิหาริย์กับเจ้าของอยู่แล้วเนาะค่ะ เมื่อวานก็ได้โชคลาภจากหลวงปู่ไปเต็มๆเนาะค่ะพี่น้อง อืม ก็จะประมาณนั้น เพราะว่าเจี๊ยบก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะค่ะพี่น้อง อย่างที่เห็นเนาะค่ะ อาจจะลงคลิปย้อนหลังคลิปแบบช้าแหน่จักหน่อยก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นสระท่านปู่เนาะค่ะพี่น้อง ปู่สัตตนาคราชเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ปู่องค์ดำพญานาคราช มีครบสี่ตระกูลเนาะค่ะ ไหว้ทีเดียวจบเนาะค่ะ วัดหลวงพี่แซมเนาะค่ะพี่น้อง อาทิตย์ที่จะถึงเนาะค่ะ หรือว่ามื้ออื่นเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบจะเดินทางไปทำบุญเนาะค่ะ จังหวัดสระแก้วเนาะค่ะ โดยเฉพาะวัดแม่ย่าซอม แล้วก็วัดพระมหาเจดีย์ที่ไปพบเจอโดยบังเอิญเนาะค่ะ แต่เชื่อ เชื่อได้เลย ขออภัยค่ะพี่น้อง แต่เชื่อได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่าง มันบ่มีคำว่าบังเอิญเนาะค่ะพี่น้อง เราต้องมีบุญสัมพันธ์กับสถานที่นั้นๆเนาะค่ะ เราจั่งได้ไปพบไปพ้อเนาะค่ะ ได้ไปทำบุญสร้างบารมีเนาะค่ะ บุญค่ะจะนำพาเราไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ที่ถูกที่ควร บุญจะนำพาเราไปในสถานที่ที่เปี่ยมไปด้วยบุญญาณบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะค่ะ บุญก็สามารถดลบันดาลในสิ่งที่เราต้องการได้ค่ะ ทำบุญสร้างบารมีให้เจ้าของค่ะ เราเฮ็ดเราก็ได้เนาะค่ะ คนอื่นบ่มาได้นำเราเนาะค่ะ ถ้าเราบ่อนุโมทนาสาธุบุญให้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนั้น คลิปเจี๊ยบก็จะไปในทิศทางที่พาทำบุญแล้วก็เบิ่งความสวยงามตามวัดวาราม โชคลาภก็จะมีประปรายเนาะค่ะ เป็นบางงวดเนาะค่ะ บางงวดก็ให้ บางงวดก็บ่ได้ให้เนาะค่ะ เพราะว่าก็เป็นคนให้หวยบ่ได้แม่นดอก ที่เข้ามาทุกงวดก็ เออ ก็ ก็แล้วแต่เนาะค่ะพี่น้อง แล้วแต่พี่น้องจะพิจารณาเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆภายในถ้ำเนาะค่ะพี่น้อง ก็สะอาดแรงค่ะพี่น้อง ทุกจุดจะสังเกตได้เนาะค่ะ ก็จะมีรูปหลวงปู่สวงเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบเป็นคนที่นับถือหลวงปู่สวงแรงเนาะค่ะ เพราะว่าเวลาเดือดร้อนเนาะค่ะ ต้องการใช้เงินเนาะค่ะ เจี๊ยบก็ อ่า วัดที่ใกล้ที่สุดที่มีรูป แล้วก็มีกุฏิหลวงปู่สวงเนาะค่ะ เอาง่ายๆก็มีหลวงปู่สวงก็คือวัดหลวงพี่แซมเนาะค่ะ อืม คือมักมาเพราะว่ามันมีถ้ำพญานาคราชนำเนาะค่ะ ก็เลยมักมา แล้วก็มีหลวงปู่สวงเนาะค่ะ บารมีหลวงปู่สวงเนาะค่ะ อยู่สถานที่แห่งนี้ก็เลยมักมาเนาะค่ะ เดือดร้อนขอได้ค่ะ ถ้าเรามีจิตใจที่เป็นบุญกุศลเนาะค่ะ ทำบุญสร้างบารมีไว้หลายๆค่ะ รวยโชคลาภแน่นอนค่ะพี่น้อง